สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆครับ สวัสดีเช้าวันพฤหัสบดีที่สองพฤศจิกายน ปีหกหกนะครับ ก็วันนี้ก็มาอัปเดต การเสียบข้างกิ่ง กิ่งข้างเนาะ กิ่งที่เราเลี้ยงไว้เป็นพี่เลี้ยงครับ ตอนนี้ก็อายุประมาณสองเดือนแล้ว ผมก็ทำการตัดกิ่ง กิ่งพี่เลี้ยงนะซึ่งเป็นกิ่งข้าง ของต้นตอหลักครับ ก็ตัดออกหมดแล้วเนาะ พอตอนนี้ก็เหลือแค่กิ่งเดียวที่เราจะเลี้ยงเป็นกิ่งประธานหลักครับ ตอนนี้ก็อายุสองเดือนแล้วตอนนี้ แผลมันก็โอเคเลยครับ สะดือมันก็ยังไม่หลุดเนาะ ความสูงก็ จากที่ผมเสียบไปนะครับ ก็สูงประมาณสัก สองฟุต สองฟุตก็ประมาณสักหกสิบเซนเนาะ เป็นกิ่งพันธุ์หมอนทองครับ ก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชม สักหน่อยเนาะ ก็ไม่ได้อัปเดตอยู่นานเลย ตอนนี้ก็ต้นที่ ผมเสียบปกติเนาะ อายุก็ประมาณสักเก้าเดือนกว่าแล้ว วันที่ยี่สิบห้าที่ผ่านมาก็เก้าเดือนเนาะ ก็ทรงพุ่มก็สวยครับ เห็นไหมเพื่อนๆ ต้นใหญ่ แล้วก็แตกยอด เพิ่งแตกยอดครับ ผมเพิ่งใส่ปุ๋ยไว้ครับ มาดูอีกหนึ่งต้นครับ ที่ทำการเสียบซ่อมเนาะ เสียบซ่อมโดยใช้กิ่งข้างเนาะ ก็ต้น ต้นนี้ประมาณสัก สี่เดือน น่าจะได้แล้วเนาะ สามเดือนสี่เดือน ผมไม่ค่อยจำครับ ต้องขอไปเพื่อนๆด้วย แล้วก็เช่นเคยก็เนาะ ก็ตัดกิ่งที่เราไม่จำเป็นออกแล้วครับ เป็นกิ่งพี่เลี้ยงเนาะ ตัดออกหมดแล้วครับ ความสูงก็ประมาณหนึ่งเมตรแล้วครับต้นนี้ ก็โตเร็วครับ โตเร็วใช้ได้เลย ก็ต้นข้างๆ ก็เอามาก่อนเนาะ เนื่องจากผมล้อมมาจากสวนของอาจารย์ ตอนแรกกะว่ามัน มันไปต่อไม่ได้เนาะ ก็เลยเอาต้นที่ล้อมมาสำเร็จรูปครับ เป็นกิ่งพันหมอนทองสำเร็จรูปเลย ก็โตช้ามากครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ การที่เราล้อมต้นสำเร็จรูปมาแล้วมาลงหลุม มันเสียเวลาครับ เสียเวลาเพียงแต่ว่าบางครั้งมันไปต่อได้เนาะ แต่มันไม่ทันใจเรา ส่วนต้นนี้เราใช้ต้นทุเรียนพื้นบ้านที่เลี้ยงกิ่งแขนงไว้ ก็เอามาเสียบข้างเลยครับ เสียบข้างเปลี่ยน เปลี่ยนกิ่งประธานใหม่ เปลี่ยนกิ่งประธานใหม่ก็สูงประมาณนี้แล้วครับ มาดูอีกหนึ่งต้นครับ ซึ่งเป็นกิ่งข้างเหมือนกันเนาะ ที่ทำการเสียบซ่อมอายุก็ประมาณสองเดือนครับ สองเดือน ก็ไปเร็วเนาะ สองเดือนแล้ว สูงก็ไล่เลี่ยกับต้นแรกครับ ที่เมื่อกี้ผม ได้ถ่ายทำให้ดู ยอดมันก็พุ่งไปเร็วมากครับ เห็นไหมครับ เราใช้กิ่งข้างเลี้ยงขึ้นมา แล้วก็เสียบ เสียบซ่อมเนาะ ก็ยังเหลือกิ่งพี่เลี้ยงอีกหนึ่งกิ่งครับ ก็กิ่งใหญ่ใช้ได้เดี๋ยวผมก็ต้องทำการตัดออกแล้วครับเนื่องจากใบเขาสามารถหาอาหารเองได้แล้วครับ ก็ไม่มีความจำเป็นเท่าไหร่แล้วเนาะ นี่แหละครับการ การที่เราล้อมต้นใหญ่ที่เขาเสียบเรียบร้อยแล้วเอามาลงมันก็จะช้าครับมันสู้เราเลี้ยงต้นทุเรียนพื้นบ้าน แล้วก็ทำการเปลี่ยนสายพันธุ์ไม่ได้ครับ เดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนสายพันธุ์โดยเลี้ยงอีก เลี้ยงไว้อีกประมาณสัก สามสี่ เดือนเนาะต้นนี้ก็จะใหญ่ ใหญ่ที่เราจะทำการเปลี่ยนสายพันธุ์ได้ครับ ต้นนี้ก็อาจจะทำเป็นขาให้มัน โดยการโน้มไปทำเป็นขาให้มันครับ ต้นนี้เนาะที่เราล้อมมาก็ ไปช้ามากครับเพื่อนๆไปช้ามากเลย ก็ถือว่า ทุกต้นแล้วเนาะ ก็ถือว่าเสียบทุกต้นแล้ว เพียงแต่ว่าต้นใหญ่ต้นเล็กมันอาจจะไม่เท่ากันครับต้นนี้ห้าเดือนแล้วครับที่ทำการเสียบหลังเนื่องจากต้นพันธุ์มันต้นเล็กเนาะต้นพันธุ์พื้นบ้านมันเล็กเราก็ทำการเสียบหลังครับ ก็สูงประมาณสักเกือบสองเมตรแล้วครับ ประมาณห้าเดือนห้าเดือนกว่าๆแล้วครับต้นนี้ เป็นต้นต้นหลังเนาะต้นหลังที่ผมทำการเสียบ ก็แต่ละต้นก็สูงประมาณสองเมตรกว่าแล้วครับ ลำต้นก็ใหญ่ใช้ได้ ใช้ได้เลยทีเดียวครับเห็นไหมเพื่อนๆก็กำพอดีมือเนาะ กำพอดีมือส่วนขาก็ ถือว่าค้ำยันได้แล้วครับ ตอนนี้ก็แตกยอดใหม่เนาะ แตกยอดใหม่ ก็ถือว่าพอใจเนาะส่วนตัวผมถือว่าพอใจครับ ผมทำสวนนี้เนื้อที่ก็ประมาณสัก สามไร่เนาะสามไร่โดย โดยการล้มยางก็เดือนเมษาของปีที่แล้วครับ เดือนเมษาของปีที่แล้วเนาะแล้วผมก็ทำการ ล้อมต้นทุเรียนพื้นบ้านมาลงที่ผมไปเอาจากสวนอาจารย์ครับ ก็ใช้เวลาล้อมประมาณสัก หนึ่งเดือน หนึ่งเดือน ผมปรับพื้นที่โดยใช้รถไถครับ ก็ใช้เวลาไปพอสมควรครับประมาณสักสองเดือนแล้วก็ผมเอาต้นทุเรียนพื้นบ้านเนาะ โดยล้อมมาจากสวนของอาจารย์ก็ใช้เวลาหนึ่งเดือนผมเสียบ ยังไม่เสียบเนาะก็เลี้ยงต้นพื้นบ้านไว้ประมาณสัก เจ็ดเดือนแปดเดือนครับ ก็ เสียบเปลี่ยนสายพันธุ์ก็ประมาณวันที่ยี่สิบห้าเนาะผมเริ่มแกะแผล วันที่ยี่สิบห้ามกราคม ต้นปีที่ผ่านมาครับ ก็ตอนนี้ก็ใช้เวลาประมาณเก้าเดือนกว่าๆครับ โดยที่ต้นมันก็ เจริญเติบโตไปได้ดีมากครับ ก็มีบ้างเนาะต้นที่มันไม่ทันเพื่อนต้นไม่ใหญ่ครับเนื่องจากเราเสียบหลังด้วย แล้วก็ต้นพันธุ์ พื้นบ้านเนาะมันอาจจะโตช้าเราก็ต้องทำการเสียบช้าครับ ต้นไหนที่มันไปเร็วมันก็ไปเร็วจริงๆครับอย่างต้นนี้เนาะเพื่อนๆ เห็นไหมฮะผมกำไม่มิดแล้วครับ ก็เก้าเดือนกว่าเนาะรวมกับต้นตอพื้นบ้านสูงขึ้นไปก็สองเมตรกว่าๆเกือบสามเมตรแล้วครับ ต้นนี้ก็ถือว่าโตช้าเนาะแต่ว่าการแตกยอดมันก็ถือว่าโอเคอยู่ ก็พาเพื่อนๆมาเดินชมเนาะต้นทุเรียนเสียบข้าง ต้นนี้ก็แตกยอดถือว่า ทุกยอดเลยครับ ในช่วงที่เรารอทุเรียนเนาะรอผลผลิตทุเรียนเราก็ปลูก ตะไคร้ เพื่อเป็นผลผลิตเนาะเพื่อเป็นรายได้เสริม ในช่วงที่ไม่มีผลผลิตทุเรียนเนาะ ผมทำทุเรียนต้น ต้นสาวอยู่ข้างล่างครับปีนี้ก็หลายต้นอยู่นะ ก็น่าจะได้ผลผลิตพอสมควรครับปีนี้ ซึ่งอาจจะเป็นปีแรกที่มันออกผลผลิตเนาะอายุก็ สี่ห้า ปีต้นสามปีสองปีก็มีครับ ส่วนชุดนี้ก็เป็นชุดหลังเนาะที่ผมทำการเสียบข้าง ช่วงนี้แตกยอดใบสวยมากครับเพื่อนๆ ก็ทำคนเดียวครับ บนพื้นที่ สามไร่ของทุเรียนใหม่เนาะ แล้วก็ ทุเรียนสวนผสมผสานข้างล่างนู้นก็มีประมาณสักเกือบสามไร่ครับ โอเคครับเพื่อนๆก็ให้หายคิดถึงกันเนาะ ขอบคุณเพื่อนๆครับที่ติดตามรับชม และเป็น เพื่อนๆกันมาหลายเดือนแล้วเนาะ ที่ผมทำ YouTube และก็ทำบน TikTok ก็ขอบคุณมาณที่นี้ครับขอบคุณครับ